ครับ สวัสดียามเย็นครับพี่น้องทุกคน บ่ว่าไกลก็ดี ใกล้ก็ดี อยู่นี่แถวบ้านนะพี่น้องเด้อ ยามเย็น พระอาทิตย์กำลังตกดินตอนนี้ อันเนี้ยบรรยากาศบ้านๆ ชิวๆ เลยพี่น้อง เห็นปะ ถนนหนทางแถวบ้านมาจากถนนเส้นนี้คือว่าสายจากอำเภอหนองไผ่เข้าไปในท่าด้วง ขึ้นเขาขึ้นเขื่อนไปนะเส้นเนี้ย เนี่ย แล้วถ่ายบรรยากาศหน้าบ้าน หน้าร้านค้า เนี่ย แสงไฟร้านค้า ร้านอาหารตามสั่ง เนี่ย ชิวๆ เลยนั่งตรงนี้พี่น้อง วิวบรรยากาศยามเย็นๆ สวยมากเลยพี่น้อง นี่ บรรยากาศ นี่ นี่ โอ้โห บรรยากาศถือว่าสุดยอดเลยนี่ อลังการ นี่ก็ร้านค้า ร้านถูกดี ก็นี่ร้านถูกดี นี่ซอยเข้าบ้าน นี่ซอยนี่ นี่ ไปประมาณนี้นะ เนี่ย เห็นปะ ฟ้าที่ยังสีสวยเลย นะ เหมือนวิวข้างหลังคล้ายๆ เป็นภูเขา มันเป็นอย่าง โอ้ ยังงามพี่น้อง สวยงามมากเลย บรรยากาศสวยงาม รถสัญจรไปมา รถก็สัญจร ที่นี่เป็นถนนหลัก เข้าจากอำเภอเมือง จากอำเภอหนองไผ่ไปเข้าสู่นู่นท่าด้วง ผ่านหน้าเขื่อนไปนะ ที่นี่ เป็นบรรยากาศที่สวยงามยามเย็นนะพี่น้องนะ ครับผม ทุกคนสวัสดีนะ ทุกคนเนอะ สวัสดียามเย็นนะครับผม สวัสดีครับ